ในอาวุธที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยและทั่วโลก ด้วยความสามารถในการยิงกระสุนแบบกระจาย ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในระยะไกล โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการหยุดยั้งเป้าหมายอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ปืนลูกซองมีหลากหลายประเภทและรูปแบบ เช่นปืนลูกซองแบบปั๊มปืนลูกซองแบบกึ่งอัตโนมัติและปืนลูกซองแบบหักลำกล้องซึ่งแต่ละประเภทก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไป หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของปืนลูกซองคือการใช้กระสุนลูกปราย หรือที่เรียกว่าช็อตซึ่งสามารถกระจายออกเป็นกลุ่มเมื่อยิงออกจากลำกล้อง ทำให้มีโอกาสสูงในการถูกเป้าหมาย แม้จะไม่ได้เล็งอย่างแม่นยำเหมือนปืนชนิดอื่น นอกจากนี้ยังสามารถใช้กระสุนแบบลูกโดด ซึ่งเป็นกระสุนขนาดใหญ่หนึ่งลูกสำหรับการยิงที่มีพลังทำลายสูงขึ้นในระยะใกล้และปานกลาง ในประเทศไทยปืนลูกซองถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายภาคส่วน เช่นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอดจนพลเรือนที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทปืนลูกซองมักถูกใช้สำหรับการล่าสัตว์หรือการป้องกันทรัพย์สิน เนื่องจากใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนและมีความน่าเชื่อถือสูง ปืนลูกซองแบบปั๊มหรือ pump action เป็นรุ่นที่พบได้บ่อยที่สุดในตลาดไทย โดยผู้ใช้งานจะต้องดึงคันโยกใต้ลำกล้องเพื่อขึ้นกระสุนใหม่ทุกครั้งหลังยิง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความทนทานและสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพการ อีกทั้งยังสามารถควบคุมการยิงได้ดีกว่ารุ่นกึ่งอัตโนมัติ ตัวอย่างของรุ่นยอดนิยมในไทยได้แก่เรมิงตัน แปดร้อยเจ็ดสิบ มอสแบก ห้าร้อย และวินเชสเตอร์ เอส เอ็กซ์ พี ในขณะที่ปืนลูกซองแบบกึ่งอัตโนมัติ หรือ semi-auto ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในกลุ่มเจ้าหน้าที่ เนื่องจากสามารถยิงได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องเลื่อนคันโยกเองทุกครั้ง เหมาะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการการตอบโต้ที่รวดเร็ว อย่างไรก็ตามปืนประเภทนี้อาจมีราคาสูงกว่าและต้องการการบำรุงรักษาที่มากกว่า ปืนลูกซองยังมีหลายขนาดความยาวลำกล้อง โดยลำกล้องที่สั้นเหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดและการพกพา ขณะที่ลำกล้องยาวจะให้ความแม่นยำที่ดีกว่าในการล่าสัตว์หรือยิงเป้าหมายที่อยู่ไกล ความยาวลำกล้องทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วถึง สามสิบ นิ้วแล้วแต่ประเภทการใช้งาน ด้านกฎหมายของประเทศไทย การครอบครองและใช้งานปืนลูกซองต้องได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การซื้อขายปืนต้องเป็นไปตามระเบียบของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย และหากใช้ในทางที่ผิดเช่นการก่ออาชญากรรมหรือข่มขู่ผู้อื่น จะมีโทษทั้งจำและปรับอย่างรุนแรง ในเชิงเทคนิคปืนลูกซองถือว่าใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนจุดเล็งกว้างกว่าปืนไรเฟิลทั่วไป จึงทำให้ผู้เริ่มต้นสามารถฝึกฝนและใช้งานได้ไม่ยากนัก อย่างไรก็ตามการยิงลูกซองต้องอาศัยแรงถีบที่มากกว่าปืนชนิดอื่น ดังนั้นผู้ใช้ต้องมีการฝึกซ้อมเพื่อควบคุมแรงสะท้อนให้ดี อีกหนึ่งความน่าสนใจของปืนลูกซอง คือการที่สามารถใช้กระสุนได้หลากหลายประเภท เช่นกระสุนลูกปรายเบอร์ สิบสอง ยี่สิบ และ ศูนย์จุดสี่หนึ่งศูนย์ กระสุนยางกระสุนไฟ หรือแม้แต่กระสุนแบบบีนแบ็กสำหรับการควบคุมฝูงชนซึ่งหน่วยงานตำรวจในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยได้นำมาใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องการให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรง